หลังจากที่ขุนพลช้างศึกทีมชาติไทยของเราซ้อมมื้อสุดท้ายที่สนามลีโอสเตเดียมก็เป็นสนามหญ้าเทียมนะครับ น่าจะใกล้เคียงกับสนามที่จะใช้แข่งขัน ในฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิคัพในนัดที่สองที่สาม สนามจารังเบซานั่นเองนะครับ ซึ่งถึงแม้ว่าขุนพลช้างศึกทีมชาติไทยของเราจะมีเวลาในการซ้อมเตรียมทีม ไม่มากนักนะครับ คือราวๆสองสัปดาห์ด้วยกัน แต่ว่าพี่ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองเองก็ค่อนข้างที่จะพอใจในสถานการณ์ของทีมที่เป็นอยู่ณขณะนี้นะครับ ซึ่งณปัจจุบันนี้นะครับขุนพลช้างศึกทีมชาติไทยของเราก็เดินทางถึงประเทศสิงคโปร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วละครับ หลังจากที่ช่วงเช้าของวันนี้เวลา เจ็ดนาฬิกานะครับขุนพลช้างศึกทีมชาติไทยก็ได้บินโดยสายการบิน แอร์เอเชีย เที่ยวบิน เอฟ ดี สามห้าเจ็ด สปอนเซอร์ใจดีของสโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเรานะฮะ ไปถึงประเทศสิงคโปร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับ โดยที่นักเตะขุนพลช้างศึกนั้นจะเข้าพักที่โรงแรม M Hotel แล้วก็จะมีโปรแกรมฝึกซ้อมในช่วงเย็นนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเมืองทองทีวีของเราก็จะนำภาพข่าวจากสื่อในบริษัทสยามสปอร์ตมาอัปเดตให้แฟนคลับ ทีมชาติไทยของเรารวมไปถึงแฟนคลับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเราได้ทราบกันอย่างทั่วถึงนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นนะฮะ เมืองทองทีวีจะพาคุณผู้ชมย้อนไปฟังบทสัมภาษณ์ของพี่ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองก่อนที่จะบินไปประเทศสิงคโปร์กันครับ
สภาพนักเตะทุกคนนะค่อนข้างที่จะมีขวัญกำลังใจที่ดีนะครับแล้วก็วันนี้ก็มี แฟนๆมาส่งนะครับ ก็ทุกคนก็มีความมุ่งมั่นนะที่ว่าเป็นเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็น feeling ที่ดี นะครับแล้วทุกคนก็ไม่มีความหวาดวิตกไม่มีความกลัวนะผมก็คิดว่าน่าจะเป็นเกมที่สนุกในแต่ละเกม
ทีมชาติไทยของเราจะมีโปรแกรมลงสนามพบกับทีมเจ้าภาพแล้วก็เป็นทีมแชมป์เก่าในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม นี้ช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาตามเวลาประเทศไทยนะครับ สิ่งที่ทีมชาติสิงคโปร์จะได้เปรียบทีมชาติไทยนั้นนอกจากในเรื่องของเสียงเชียร์ของเจ้าบ้านแล้วนั้นนะครับ พื้นสนามก็เป็นส่วนที่สำคัญนะฮะ เนื่องจากว่าสนามสิงคโปร์สปอร์ตฮับที่สร้างขึ้นมาใหม่นั้นหญ้าของสนามนั้นจะเป็นหญ้าเทียมสลับกับหญ้าจริงนะครับและณขณะนี้กำลังอยู่ในช่วงของการฟื้นฟูพื้นหญ้า ที่ใช้งานอย่างหนักในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมานะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าขุนพลช้างศึกทีมชาติไทยของเราจะได้มีโอกาสสัมผัสสนามซ้อมจริงมากน้อยแค่ไหนก่อนที่จะทำการแข่งขันนะครับ เพราะว่าในเรื่องของพื้นสนามก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะฮะ จังหวะของบอลทิศทางของบอลรวมไปถึงลมที่เกิดขึ้นในสนามสิงคโปร์สปอร์ตฮับเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญ แต่ยังไงแล้วนักเตะหลายต่อหลายคนของขุนพลช้างศึกทีมชาติไทยก็มีประสบการณ์อย่างโชคโชนนะครับในเรื่องของการเล่นสนามหญ้าเทียมในเมืองไทย น่าจะใช้เวลาในการปรับตัวไม่มากนักนะครับ ซึ่งข่าวสารของขุนพลช้างศึกทีมชาติไทยของเรานะฮะก็สามารถตามติดได้ทางเมืองทองทีวีของเรานะครับ เดี๋ยวพยายามจะอัปเดตข่าวสารให้ทุกคนได้ทราบกันอย่างทั่วถึงครับ